ทหารสามดาว
โอ้เป็นอาหารสามดาวไม่หนูไม่เป็นไก่ย่างลูกมี5 ดาวนะครับ
คนละอย่างกัน ไม่เกี่ยวกัน
อะไรหนูจะทำอะไรเนี่ย ไหนมานี่เร็วนี่เร็ว ฮะ อ๋อพอฟังรู้เรื่องอยู่ เป็นนายใช่ไหม มายืนนี่เร็วลูกมา มายืน ขอ ไอ้ดูลิเก
เฮ้ยดูลิเก
พอหมดบทจะเข้าอย่างเดียว ไปฟังไม่รู้เรื่องจริงๆขอบคุณครับรางวัลใจพ่อแม่เด็กของเรา เป็นทำไมฟังรู้เรื่อง
ไม่ได้เห็นตังค์ไม่ได้เห็นตังค์เลย
เข้าใจฟังรู้เรื่องในสิ่งที่น่าฟังนะลูกนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับด้วยครับ
และให้เข้าไม่เข้าเดี๋ยวผมจะดูลิเก
เนี่ยหมดเข้า
ครับ
เหมือนมารับแล้วก็หมดหน้าที่แล้วนะ อยู่ดูลิเกนะลูกนะอยู่ลิเกนะ
ไม่เข้าจะดูลิเกโอเค ว่ามา มึงยัดหน้ามึงรู้เรื่องเหรอ
นายทหารพูดมึงก็ยักหน้าไปบอก
สั่งมาดิ มาดิ มาดิ พูด รออยู่
สั่งแล้วเหรอลูก เอาขออีกเที่ยว ลูก หมายถึงอะไร
ไอ้หนูพ่อลูกพ่อ อะไรเล่า แล้วมันคืออะไรล่ะ ยังไงเล่า แถวตรง แล้วมึงไม่ดูตัวแปรอะ แถวตรงเหรอลูก ไอ้หนูแถวตรงลูก
แถวตรงไม่ต้องแลบลิ้น
แล้วไม่รูดซิปด้วย
แถวตรงแถวตรงลิ้นไม่สู้ อีกเที่ยว ถาม
เออ เออ
ขออนุญาตครับ
เออ เออ
เด็ด เด็ด
เดินไปลูก
เร็ว
ขอบคุณครับ
นี่แล้วเนี่ย
ใครบังคับวันวะ ไปลูกไปลูกวันนี้เงินดีลูก เก็บตังค์ลูกเก็บตังค์ไว้เยอะให้พ่อเขาไปเที่ยวกะหรี่ลูก
ขอบคุณนะครับ
เน่ พาไปเที่ยวที่ดีๆ
เดี๋ยวนี้ ขอบคุณครับผม
ไปวิ่งแล้ว
ก็ไม่เอาอ่ะคนจะดูลิเกอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ทหารคนละกองร้อยกัน
เอ L O
เย้ อะไร
I L O L
หมดแล้ว อีกเที่ยว
O Y
มันว่าไงนะตั้งใจฝึกต่อไปจะได้สบาย
S
อะไรแอ อะไรแอแอฟเนี่ย
S
แอแอฟขวาหัน หรอ
อีกเที่ยว
S S
เฮ้ยเฮ้ยแอฟแอ แอฟแอ แอฟแอ
O I
อะไร
S
อะไรแอฟแอ
S S
ซ้ายหันแอฟ
S
อ๋ ลุก
ไอ้หลวงพ่อลูก
แอะแอะ
แอแอปขวาหันแอปแอซ้ายหัน
โอเคอะ ไม่เอาอะ ยิงปืน หายต้องยิงปืนลูก
เออยิงได้ดิ เอออยากเห็นอยากเห็น ไม่แล้ว หนูจะควักอะไรส่งเดชนะลูก มันอนาจารหนาลูกหนา
อ๋อชักปืน ปืนอะไร ชักปืนออกจากใจพก แป๊บ
ชักปืนสายตาเขาเล็งไปที่เป้าหมาย เขาใจจดใจจ่อกับเป้าหมาย หลังจากนั้น เขาก็ยิง มีเป่าด้วย
หมายยิงต่ำจังลูก ยิงขึ้นฟ้า
ยิงต่ำอะไรยิงต่ำ
โอ้ยิงขึ้นไปข้างบนเลยลูกยิงนกตกปลาอะไรเงี้ย เออยิงต่ำนะโดนคนดู
ไม่ได้ ออกเสียงผิด
เออออกเสียงไม่ถูกต้องนะเนี่ย
มันต้องยังไง
เมื่อหมดเปี้ย
อะไร
เออเปี้ยงลูกเปี้ยง
เปี้ยง ยิงใหม่ลูก
ยิงเยี่ยว
เปี้ยง เอาปืนสูง โอเค
ลูกกระสุนมันย้อยอ่ะ
ย้อยแล้วไม่ได้อ่ะ เด็ดเลย
เสร็จแน่
เอาที่ทำให้หลานดูดิ
ไม่ได้ลูกไม่ได้
ไม่ได้ เอา
เปี้ยงลูกเปี้ยง
ยิงลงยิง
อุ้ยทำไม
ปืนอะไรอ่ะ ลูกซองโอเค
ลูกซอง ปี
ไม่ได้ผิดหมดเลย
ปีคุกขาบ
ไอ้หนูลองยิงปืนสิลูก
ยิงแต่เด็กเลย
มันไม่ได้
ส่วนท่านชายเล็ก